Hi, Wormy.
Hi Wormie สวัสดีดีดีเรามาพบกันวันนี้นี้นี้เธอฉันเราทักทายสบายดีเราทุกคนมาสนุกกัน Hi Wormie Hi Wormie สวัสดีดีดีเรามาเรียนภาษาไทยวันนี้เธอฉันเราทักทายสบายดีเราทุกคนมาสนุกกัน Hi Wormie
Wormie Sight Word Time เย้ Sight word means คำที่คุ้นเคยหรือคำที่ใช้บ่อยๆนะคะ เด็กๆจำเป็นภาพไปเลยค่ะ คำมีดังต่อไปนี้นะคะ ตึง มีคำว่า เสือ หมู ไก่ นก หมา แมว มด ช้าง คำแรกนะคะ เสือ เด็กๆเห็นไหมคะ สอเสือ ถ้าจำได้ อันนี้คือสอเสือเลย เพราะฉะนั้นคำนี้ก็คือเสือ เสือสระเอือ สอเอือเสือ อ่านว่าเสือ อันนี้หอมออู หอมออูหมู ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือกอไก่ กอไก่ ฉะนั้นคำนี้คือคำว่าไก่ค่ะ กอไอไก่ไม้เอกไก่ ต่อไปนะคะ นอกอ ไม่มีสระ ถ้าเราไม่เห็นสระ ก็คือสระโอ นอโอกอนก นอโอกอนกค่ะ ต่อไปนะคะ หอมอ ตัวนี้อ่านว่าสระอา หอมออาหมา ต่อไป มอ แอ วอ แมว อันนี้ไม่มีสระอีกแล้วนะคะ คือสระโอ มอโอดอมด และตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้คือชอช้าง ถ้าเด็กๆจำชอช้างได้ คำนี้ก็คือช้างค่ะ ชออางอช้างไม้โทช้าง อีกครั้งนะคะ เสือ หมู ไก่ นก หมา แมว มด ช้าง เรามาลองเล่นเกมกันนะคะ ถ้าคำขึ้นมาเด็กๆลองคิดนะคะว่าคือคำอะไร เริ่มค่ะ แมวค่ะ ต่อไปนะคะ จุด ตึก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  มดค่ะ ต่อไปค่ะ เสือค่ะ ต่อไปค่ะ นกค่ะ ต่อไปค่ะ ใช่แล้วค่ะ ช้างค่ะ ต่อไปค่ะ หมู มีสระอู หมูค่ะ เก่งมาก ต่อไปค่ะ หมาค่ะ ต่อไปนะคะ ปุ๊บ ไก่ค่ะ ถูกต้องนะคะ Challenging Mode โหมดท้าทายขึ้นนะคะ จะเร็วขึ้น Speed up พร้อมหรือยังคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ
หมู นก หมา ไก่ แมว เสือ ช้าง มด แมว หมา นก ไก่ หมา แมว เสือ ช้าง หมู นก มด นก มด นก แมว
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำได้กันบ้างหรือเปล่า <laughs> เก่งมากเลยค่ะวันนี้ Sight Word of the Day เจอกันใหม่นะคะ
Hi Wormies! We just learned sight words about animals. So we're going to see which one is going to be in the forest and which one is going to be in the farm.
หนอนน้อย Wormie คะ เราเรียนศัพท์ที่คุ้นเคยไปเกี่ยวกับสัตว์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาช่วยกันดูว่าสัตว์ตัวไหนอยู่ในฟาร์ม หรืออยู่ในป่านะคะ ตัวแรก ไก่ ไก่อยู่ที่ไหนดี
อยู่ในป่าเลย อยู่ในฟาร์ม
อยู่ในป่าตัวเล็กเกินไปเดี๋ยวถูกกิน
ต้องอยู่ในฟาร์ม
ตัวต่อไปแฟนแฟนแฟนช้าง
ช้างอยู่ไหนดี
ช้างอยู่ในฟาร์มตัวใหญ่เกินไป เดี๋ยวฟาร์มพัง
โอเค ต้องอยู่ใน
ป่า
ป่า
โอเค ต่อไป หมู คุณหมูอยู่ที่ไหนดี คุณหมูอยู่ในป่าได้ไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวโดนกินแน่ๆเลย ต้องอยู่ใน
ฟา
ฟา
ร์ม
ร์ม
ต่อไป เรามีเสือตั้งสองตัวแน่ เสือดาวกับเสือโคร่ง แต่ทั้งสองอันคือเสือเหมือนกัน เสืออยู่ที่ไหนดี
เสืออยู่ในฟาร์มได้ไหม
เสืออยู่ในฟาร์ม เสือก็กินทุกตัวหมดเลย
โอ้ ต้องอยู่ใน
ป่า
ป่า
ต่อไป คุณม้า
คุณม้าอยู่ไหนดี คุณม้าอยู่ในฟาร์มได้ไหม หรือคุณม้าอยู่ในป่าได้ไหม
จริงๆมันมีคุณม้าที่อยู่ในป่าด้วย แต่ทุกวันนี้เราเลี้ยงคุณม้าในฟาร์ม เพราะฉะนั้นคุณม้าก็เลยอยู่ในฟาร์มดีกว่า
โอเค
ตัวต่อไปนะคะ เมียว แมว
แมวอยู่ไหนดี อยู่ในฟาร์มหรืออยู่ในป่าดี
แมวตัวเล็กนิดเดียวเองอยู่ในป่าเดี๋ยวหาไม่เจอ
โอ้ อยู่ใน ฟาร์ม
หลังจากคุณแมวแล้ว คนที่ไล่คุณแมวมา วูบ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 ก็คือคุณหมานั่นเอง
คุณมาอยู่ไหนดี อยู่ในป่าได้ไหม อยู่ในฟาร์มได้ไหม
คุณหมามีประโยชน์มากเลยรู้ไหม คุณหมาช่วย เลี้ยงสัตว์และดูแลสัตว์ตั้งหลายอย่าง เพราะฉะนั้นคุณหมาก็เลยควรอยู่ใน
ฟา
ฟาร์ม
ร์ม
ต่อไป มูมู คุณวัว คุณวัวอยู่ที่ไหน
คุณวัวอยู่ที่ฟาร์มได้ไหม
ได้เลย เพราะว่าคุณวัวสามารถให้นมเรากินได้ อยู่ในฟาร์มดีกว่า
ได้ค่ะ
Duck went swimming one day คุณเป็ด คุณเป็ด
คุณเป็ดอยู่ใน ป่าได้ไหม
คุณเป็ดอยู่ในป่าได้ แต่คุณเป็ดอยู่ในฟาร์มดีกว่า
โอเค คุณนกอยู่ไหนดี
คุณนกสามารถบินมาในป่าก็ได้ คุณนกก็สามารถบินกลับไปฟาร์มได้เหมือนกัน คุณนกอยู่ได้ในป่าแล้วก็ในฟาร์มด้วย แต่วันนี้คุณนกเกาะที่ฟาร์มก่อน ตัวสุดท้ายของ sight word นะคะ ตัวอะไรคะ
มดมด
มด มดอยู่ที่ไหนดี มดเป็นสัตว์ที่เก่งมากเลย ตัวเล็กนิดเดียว แต่มดสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นมดก็เลยอยู่ได้ทั้งในฟาร์มแล้วก็ในป่า แต่เราอยากให้มดอยู่ในป่าดีกว่า เพราะในป่ามีอาหารสำหรับมดเยอะแยะ โอเค
It's the end. And look how much animals we got. Bye, everyone!
Hi Wormie, we gonna learn about the sound of Thai alphabet. เดี๋ยวจะมาพูดเสียงของพยัญชนะไทยนะคะ ตัวแรกก็คือเสียงดอ มาจากดอเด็ก อันนี้คือตัวดอเด็กเสียงดอ อีกตัวหนึ่งที่เสียงเหมือนกันนะคะก็คือ ดอชดา เสียงดอ กับดอ ดื่ม ดื่มน้ำ เด็ก คนนี้คือเด็กเล็ก เด็กโต เด็กเล็กอีกคนหนึ่ง
ดอ ดอกไม้ เดิน เดิน ดอ ดาว ดาว
พยัญชนะต่อไปนะคะ เสียงตอ ตอเต่า เสียงตอ อีกตัวนะคะ ตอประตัก ก็เสียงตอ ตอ กับตอ ตัด ตัดกระดาษ ตอ ตัดกระดาษ ตอ ตา ตา ตอ ตู้ ตู้
ตุ๊กตา D.
Wormy, do you know how many colors of the rainbow? There are seven colors, which are violet, indigo, blue, green, yellow, orange, and red. Shall we try to call them in Thai? Violet is สีม่วง Indigo สีคราม Blue สีน้ำเงิน Green สีเขียว Yellow สีเหลือง Orange สีแสด and red สีแดง Actually สีแสด in Thai we call สีแสด because it's the darker tone of the orange. That's why we call it สีแสด not สีส้ม Shall we sing a song about the rainbow together? ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง สายรุ้งมีเจ็ดสี ม่วงคราม น้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง เรารักสายรุ้ง ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง สายรุ้ง มีเจ็ดสี ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง สายรุ้งของเรา
สีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน สีเขียว เหลือง สีแสด แดง
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง สายรุ้ง มีเจ็ดสี ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง สายรุ้งของเรา
วันนี้เราได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆไปมากมายเลย โดยเฉพาะ sight word เกี่ยวกับสัตว์ คำศัพท์ที่เราจะได้พบในชีวิตประจำวันบ่อยๆเลยนะ เรามาทวนกันดีกว่า เพื่อให้จำได้แม่นขึ้น คำแรก เสือ เสือ
Tiger.
คำที่สอง หมู หมู
Pig.
คำต่อมานะ ไก่ ไก่
Chicken.
คำต่อไป นก นก
Bird.
คำต่อมานะคะ หมา หมา
Dog.
มีหมาแล้วก็ต้องมี แมว แมว
Cat.
คำต่อมานะคะ มด มด
Ant.
คำสุดท้ายแล้ว ช้าง ช้าง
Elephant.
ทุกคำเป็นคำศัพท์สั้นๆนะคะ ออกเสียงง่ายๆ ทุกคนลองออกเสียงบ่อยๆนะ จะได้จำได้ขึ้นใจเลย วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ช่วย subscribe ช่องนี้หน่อยค่ะ If you like this video, please like and subscribe down below here. Bye. สวัสดีค่ะทุกคน.